สพฐ.หนุนใช้โรงเรียนเป็นโรงพยาบาลสนาม ย้ำปลอดภัย มีสาธารณสุขพื้นที่ดูแล ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีการระบาดจากพื้นที่สีแดงเข้มกระจายไปทั่วประเทศ จนทำให้สถานพยาบาลไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วย ดังนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนและสังคม ร่วมแบ่งเบาภาระของบุคลากรทางการแพทย์และโรงพยาบาล โดยสพฐ.ซึ่งมีสถานศึกษาในสังกัดเป็นจำนวนมาก มีความพร้อมในการปรับเปลี่ยนอาคารสถานที่ของโรงเรียน ให้เป็นโรงพยาบาลสนาม หรือสถานพักคอยสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการติดเชื้อในระยะต้นไม่รุนแรงในระดับสีเขียว ให้ใช้เป็นสถานที่รักษาเบื้องต้น และรอการจัดหาเตียงเข้ารักษาในโรงพยาบาลหลักในพื้นที่ ซึ่งจะช่วยแยกผู้ติดเชื้อออกจากที่พักอาศัยและชุมชน ลดอัตราการเสียชีวิตและการแพร่ระบาดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ภายใต้ สถานการณ์โรคโควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดในประเทศไทยขณะนี้ หลายท่านคงจะได้ติดตามตัวเลขนะครับที่เพิ่มขึ้น ถึงขั้นหมื่นกว่ามาหลายวันติดต่อกัน จากการระบาดคราวนี้อาจจะเห็นได้ว่าเป็นการ ระบาดจากส่วนที่มีพื้นที่ สีแดงเข้มคือกรุงเทพมหานครและปริมณฑล แล้วกระจายไปยังพื้นที่จังหวัดอื่นๆนะครับ ทั่วประเทศ จากกรณีดังกล่าวจะเห็นได้ว่า ภายใต้การระบาดที่มีจำนวนมากเนี่ย การรักษาของพวกเราก็จะประสบปัญหาในแง่ของโรงพยาบาลเตียงคนไข้ รวมไปถึงการตรวจค้นพบ คนไข้มีจำนวนมากแต่เตียงที่เป็นที่นอนเราก็มีไม่เพียงพอ วันนี้ถึงเวลาแล้วครับที่ทุกหน่วยงาน ไม่ว่าจะภาครัฐและเอกชน ต้องหันมาร่วมมือกันในการที่จะ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่พี่น้องประชาชนพวกเราเผชิญอยู่ โรงเรียนก็เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งซึ่งเราคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่มีนักเรียน ไม่มีผู้ปกครองไม่มีชุมชน เราก็ไม่มีโรงเรียนเพราะฉะนั้นถึงวันนี้นะครับโรงเรียนได้ให้บริการทางการศึกษาแก่นักเรียนมาระยะหนึ่ง แต่วันนี้บ้านเมืองเรากำลังเผชิญกับวิกฤตอย่างรุนแรง เราก็ถือโอกาสนี้นะครับอยากจะดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาก็ดี หรือแม้แต่การเจ็บป่วยอยู่ในชุมชนก็ดีแล้วต้องการเมื่อตรวจเชื้อพบแล้วเนี่ยก็ต้องการที่จะมาพักนะครับเพื่อรอการส่งตัวเข้าโรงพยาบาล เพราะนั้น ในจุดพักคอยต่างๆหรือโรงพยาบาลสนามต่างๆที่หน่วยงานอื่นที่จะขอใช้โรงเรียน ทางสพฐ.เองโดยนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเอง ก็ตระหนักและเห็นความสำคัญในประเด็นนี้ ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องเปิดโรงเรียนให้เป็นที่พึ่งของกับพี่น้องประชาชนในสภาวะที่เราวิกฤตตรงนี้ แต่อย่างไรก็ตามหลักการในการที่จะขอใช้โรงเรียนของพวกเราข้อที่1ต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาซึ่งเรามีความเชื่อว่าท่านคือผู้ดูแลใกล้ชิดที่สุดเห็นปัญหามากที่สุดว่าควรจะให้แค่น้อยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร คนที่สองก็คือชุมชนที่อยู่รอบบริเวณโรงเรียนครับต้องได้รับความเห็นชอบ เพราะทั้งนี้และทั้งนั้นเราก็มีความเชื่อมั่นว่าทั้งกรรมการสถานศึกษา คนในชุมชนรอบบริเวณโรงเรียน ถ้าท่านอนุญาตคนที่เข้ามาอยู่ในโรงเรียนก็คงคิดว่าเป็นเด็กและเยาวชนคนในชุมชนนั้นที่จะมาใช้บริการนะครับก็นี่คือหลักที่และขณะนี้ก็ต้องขอขอบคุณมีโรงเรียนต่างๆมีคณะกรรมการสถานศึกษามีชุมชนได้อนุญาต ให้โรงเรียนนั้นเป็นที่พักคอยเป็นโรงพยาบาลสนามทั่วประเทศนี้อยู่เป็นจำนวนมากก็ถือโอกาสนี้ขอบคุณท่านผู้อำนวยการท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตคณะครูพวกเราที่ได้ร่วมมือร่วมแรงกันในการที่จะร่วมมือกันในการฟันฝ่าอุปสรรค ในการเผชิญโรคโควิด -19 แล้วเราจะปลอดภัยและเอาชีวิตรอดไปด้วยกันครับ